ใครจะคิดว่าการจับจุดกลับตัวของราคาหุ้น สามารถทำได้ด้วยหลักการเดียวกับที่ธรรมชาติใช้สร้างรูปแบบในใบเฟิร์นและเปลือกหอยทาก Fractal Indicator ถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่น่าทึ่งที่สุดในโลกการเทรด เพราะมันใช้หลักการ Fractal Geometry ที่นักคณิตศาสตร์เบนอยแมนเดลบรอดค้นพบในปี 1975 หลักการทำงานของ Fractal Indicator นั้นง่ายแต่ทรงพลัง มันมองหาจุดที่ราคาสูงสุดหรือต่ำสุดในช่วง 5 แท่งเทียน โดยแท่งกลางต้องเป็นจุดสุดขั้ว ซึ่งที่น่าประหลาดใจคือ การศึกษาพบว่า Fractal Pattern ปรากฏในตลาดการเงินถึง 85%ของเวลา ซึ่งสอดคล้องกับการที่ธรรมชาติใช้รูปแบบเดียวกันนี้ในการสร้างโครงสร้างต่างๆ การใช้ Fractal Indicator ร่วมกับ Moving Average จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการจับจุดกลับตัวได้ถึง 78%เพราะมันช่วยกรองสัญญาณเท็จออกไป ความมหัศจรรย์ของ Fractal คือมันแสดงให้เห็นว่าตลาดการเงินและธรรมชาติมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ผ่านรูปแบบคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่